ในหัวข้อนี้จะนำเสนอวิธีการทำแบบทดสอบแบบ Hotspot นะครับ หรือว่าแบบกำหนดจุดให้ผู้เรียนคลิกเลือกจุดหรือว่ารูปภาพที่เรากำหนดให้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดเข้ามาที่โปรแกรม Captivate หก เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ไปที่ Blank Project นะครับ คลิกเข้าไป ต่อมาก็ตั้งค่าหน้าข้อสอบนะครับ ผมตั้งที่ขนาดความกว้าง หนึ่งพันยี่สิบสี่ แล้วก็ความสูงที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคเข้าไป ครับ เข้ามาสู่หน้าสไลด์นะครับ ปกตินั้นผมก็จะปิดการแสดงของทีม Panel นะครับ แล้วก็ปิดการทำงานหรือว่าซ่อนแถบเครื่องมือด้านขวามือนะครับ แล้วก็ไปตั้งหน้าสไลด์นะครับ หน้าแบบทดสอบให้แสดงมุมมองที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เห็นเต็มตาเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปแอดเอาข้อสอบเข้ามานะครับ โดยให้ไปที่ Quiz นะครับ เมนู Quiz นะฮะ คลิกครับ จากนั้นให้เลือกที่ Question Slide ครับ คลิกเข้าไป ก็จะมี Pop up นี้แสดงขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกเลือกที่ Hotspot นะครับ เป็นการทำข้อสอบแบบกำหนดจุด ติ๊กนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับข้อสอบแบบอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นจำนวนข้อสอบนะฮะ แต่ผมยังไม่เพิ่มนะครับ ก็เป็นหนึ่งข้อ ถ้าจะเพิ่มก็เราสามารถเพิ่มภายหลังจากหน้าสไลด์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ คลิกเข้าไปนะครับ มี pop-up แสดงตอนแรกนะครับ อันแรกก็คือ answer ครับ ในข้อสอบข้อนี้เราจะให้ตอบได้กี่จุดหรือว่ากี่ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มตัวเลขจากตรงนี้ได้นะครับ เช่นต้องการจะให้คลิกตอบสองนะครับ สมมติว่าในนี้มีภาพที่ตอบถูกอยู่สอง แล้วก็พิมพ์เป็นสอง แต่ตอนนี้ผมจะกำหนดเป็นแค่หนึ่งนะครับ ส่วนต่อมานะครับ point ครับ คือคะแนนของข้อสอบหนึ่งข้อนี้นะครับ กำหนดให้กี่คะแนนนะฮะ ก็คลิกแล้วก็พิมพ์จำนวนคะแนนเข้าไปนะครับ ข้อละนะครับ ตอนนี้ผมจะพิมพ์ที่สองคะแนนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับที่ penalty นี้นะครับ กรณีที่มีการตอบผิดเราจะให้หักคะแนนไหมนะฮะ ที่ตัวเลขเป็นศูนย์นี่คือไม่หักนะครับ ถ้าเราต้องการจะหักคะแนนก็ใส่คลิกนะฮะ ใส่จำนวนคะแนนเข้าไปนะครับ เช่นตอบผิดให้หักคะแนนออกหนึ่งอย่างนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่นิยมนะครับ ก็ให้เป็นศูนย์ตามปกตินะครับ เมื่อเสร็จแล้วเบื้องต้นนะครับ ก็ออกมาคลิกข้างนอกครับ เราทำการปรับแต่งหน้าตาก่อนนะครับ ผมลบเอาข้อความตัวนี้ออกนะครับ แล้วเลื่อนข้อความนี้ไปไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็พิมพ์โจทย์คำถามนะฮะ ดับเบิลคลิกนะครับ พิมพ์โจทย์คำถาม ภาพใดนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาภาพเข้ามาใส่นะฮะ ภาพใดมีความหมายตรงกับคำว่า อันนี้ถือว่าเป็นการสอนคำศัพท์ให้กับเด็กๆนะฮะ นี่ครับคำว่า cat นะฮะ จากนั้นครับเราไปทำการแอดเอารูปภาพเข้ามาเพื่อให้ผู้เรียนได้คลิกนะฮะ การแอดรูปภาพนั้นมีอยู่หลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือไปที่ insert นะครับ แล้วก็ไปที่ image ครับ ผมได้เตรียมภาพเอาไว้ที่ สาม ภาพนะครับ แต่ถ้าวิธีนี้นะครับก็จะแอดได้ทีละภาพนะครับ ทีละภาพทีละภาพ ภาพสาม สามภาพก็แอดสามครั้ง แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็สามารถแอดได้จากไปที่เครื่องมือนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับ ถ้าเกิดมันหายมันซ่อนไปก็ไปคลิกเอามาได้นะครับ ให้เปิดที่เครื่องมือด้านขวามือ แล้วก็ไปที่ Library นะฮะ คลิกที่ Library ตรงที่ Library นี้นะครับ จะเป็นแหล่งรวมซอส ไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นเสียง เป็นมีเดียทั้งหลายที่เรานำมาใช้งานนะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ เราสามารถแอดมาไว้ล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราไป Import มานะครับ Import มา ผมจะ Import เอาภาพที่เตรียมไว้สำหรับให้ผู้เรียนคลิกนะฮะ ถ้ามาจากคำสั่งที่ Import จาก Library นี่นะฮะ เราสามารถเลือกได้หลายๆภาพนะฮะ Ctrl A ก็ได้นะครับ Open ครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ เห็นไหมฮะ ภาพ สาม ภาพมาอยู่ใน Library เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลากมาใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ลากมาใส่ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็จัดเรียงลำดับครับ จัดเรียงลำดับนะฮะ เราต้องการจะให้ผู้เรียนคลิกตอบที่รูปภาพนะครับ คลิกตอบที่รูปภาพ เอาเรียงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าคลิกตอบที่ตรงไหน ตรงไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง เห็นไหมครับ มีกรอบสีน้ำเงินที่มีภาษาอังกฤษอยู่ตรงกลางว่า Hot spot ครับ แล้วก็มีลูกศรติ๊กถูกตรงนี้ อันนี้ครับคือกรอบที่เราจะเอาไปวางในตำแหน่งที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ตำแหน่งที่ถูกต้องขนาดนี้คือแมวใช่ไหมฮะ cat นะครับ เอาเมาส์นะครับ ลากเอากรอบตัวนี้นะครับ มาวางในตำแหน่งของภาพที่จะให้ผู้เรียนคลิกนะครับ แล้วก็ทำการยืดหรือขยายออกมาให้ตรงกับรูปภาพนะฮะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ลองเล่นดูนะครับ ไปที่ Preview นะครับ แล้วก็ From this slide นะครับ หรือกด เอฟ แปด นะครับ ลองคลิกที่รูปนี้ดูครับ เห็นไหมฮะเขาก็จะมีเครื่องหมายดอกจันหมุน แสดงว่าเราได้เลือกภาพนี้แล้วนะครับ แต่ยังไม่มีการ submit นะครับกรณีที่เราต้องการจะคืนคำสั่งของการคลิกนะครับ ก็คลิกซ้ำครับ ยังไม่เอา ข้อนี้สมมติว่าต้องการจะคืนก็ไปคลิกซ้ำยังไม่เอานะฮะ ลองคลิกข้อแมวดูนะฮะ ถ้ายืนยันข้อนี้แล้วนะครับ ก็คลิกที่ submit ครับนะฮะ เห็นไหมครับว่าถูกต้องแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อสอบแบบง่ายๆครับ ทีนี้ปิดก่อนนะครับ ผมจะลองเอาเสียงเข้ามาใส่แล้วครับ แต่จริงๆในเรื่องของการปรับแต่งก็จะพูดอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เรื่องการปรับแต่งข้อสอบนะฮะ แต่ตอนนี้ก็จะเอาเสียงมาใส่ง่ายๆก่อนนะครับ เปิดแถบเครื่องมือด้านขวามือนะฮะ เสียงจะใส่กับปุ่มนะครับ สังเกตนะครับว่าปุ่มจะอยู่ตรงนี้ครับ สาม ปุ่ม ลองเลื่อนขยายออกมานะฮะ ปุ่ม สีแดงตรงนี้คือตอบผิดนะฮะ สีเขียวข้างล่างนี้จะเป็นตอบถูกนะครับ correct นี่นะครับนะซึ่งรายละเอียดของการปรับแต่งนั้นได้กล่าวไว้ในหัวข้อหนึ่งแล้วนะครับ ต้องการจะเอาเสียงมาใส่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม ตรงนี้เป็นปุ่มถูกนะครับ แล้วก็ไปที่ซ่อนก่อนนะฮะ เพื่อให้เห็นคำสั่งไปที่ property นะครับ แถบเครื่องมือด้านขวามือ property แล้วก็เลือกที่ audio ครับ จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งก็คือ add audio นะฮะ คลิก add เข้าไปนะครับ เมื่อ add เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกเสียงโต้ตอบจากตรงนี้เลยก็ได้จากเสียงของเรานะครับ ผ่านไมโครโฟน แต่ว่าต้องต้องต่อเครื่องอุปกรณ์เหล่านี้กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะไป Import จากเครื่องคอมพิวเตอร์มานะครับ Import นะครับ ผมเตรียมเสียงเอาไว้สองเสียงนะฮะ เอามาเลยนะครับ เสียงนี้เป็นเสียงตอบถูกนะครับ เป็นข้อ that's good นะครับ Open ครับ Save แล้วก็ Close นะฮะ เสียงเข้ามาอยู่กับปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับตัวผิดครับนะ incorrect นี่นะฮะ เหมือนกันนะฮะ ไปที่ปุ่ม add audio เหมือนกันนะฮะ คลิกที่ปุ่มผิดก่อนนะครับ แล้วก็ไป import เอาเสียงผิดมานะฮะ try again นี้นะครับ open เข้ามา save แล้วก็ close นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราลอง preview ดูนะครับ ลองเล่น preview ดู from this slide นะครับ ให้เล่นตั้งแต่สไลด์นี้ไป ครับ ลองตอบถูกนะครับ คลิกที่แมวนะฮะ แล้วก็ submit ครับ
That's good.
ก็มีเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ ปิดครับ ลองใหม่นะครับ กด เอฟ แปด ก็ได้ครับ เราลองตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอบผิดนะครับสมมติตอบที่หมูนะฮะ แล้วก็ submit ครับ
Try again.
นะครับ ก็ปิดนะครับ ก็เป็นข้อสอบแบบง่ายๆนะครับ แบบเรียกว่า Hot spot